หักฟู
ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Teemo One Trick
Time for the long nap.
ในตำแหน่ง top lane ฮัลโหล สวัสดีครับ คลิปนี้มีสปอนเซอร์จากร้าน Elasticshop ร้านเติมเกมราคาถูก เป็นมิตรต่อเงินในกระเป๋าตังค์คุณ มีทั้ง lolpc Wild Rift สามารถติดต่อได้ทางเพจ Elasticshop และ Line @elasticshop matchup นี้เจอเป็น Sett วิธีการสู้ Sett ก็ไม่ยากครับ พยายามอย่าให้เขาแบบเข้าถึงตัวเราได้ เราแค่ตีเขาไป แบบนี้ คลิป ไม่เป็นไรพลาดไปหนึ่งตัว
This'll be messy.
ยิง Sett น่าจะแพ้ทางผมนะ ผมแบบตีไกลกว่า เขาจะเข้าคลิปยาก เขาจะเล่นยากขึ้นมาก ช่วงต้นเกม เขาออกของผิด ผมก็จะชนะเลนแบบสบายเลยถ้าเขาไม่ออกตานเวนมาก่อนชิ้นแรกนะ แต่เกมนี้ผมจะขึ้นเป็น
I used to live by the code.
ลูเรนฮอริเคนชิ้นแรก เพราะผมแบบ ค้นพบสูตรสำเร็จ Teemo ตวัดไปอุ้ย แปลกๆถ้าโดนตรงกลางเมื่อกี้ตาย ถ้าเขาไม่ กลับผมว่าเขาน่าจะตายนะครับ
You don't know about war.
ผมยังมีโกลกับแฟตเหลืออยู่ ต้องหาจังหวะดีๆครับ อย่าต้องดันคีบเข้าไปก่อน คีบเยอะตอนนี้สู้ได้ แฟตไง มาดิ
They've been looking for yours truly.
เสร็จไปไหนไปไหนก่อน มีโก้อยู่นะ มีโก้อยู่ เรียบร้อย เสียแฟตแล้วก็ตายด้วย แล้วเขาน่าจะเสียทีพีต่อ เสียแฟตแล้วเสียทีพีเข้าเลน ถ้าไม่ทีพีมาก็จะ หมดกองเว็บกองนี้ครับ
One day there'll be a reckoning.
คุ้มละ ผมนี่คุ้มจัดเลย ผมต้องกลับไป reset กันครับจังหวะนี้
Need to get
เดี๋ยวถ้าเขามาตอนนี้ผมก็จะเฮ้ย ไบอา ไปแล้ว เกือบตาย ของชิ้นแรกผมจะขึ้นเป็น Runaan Hurricane ครับ เอามาฟาร์ม creep มัน ฟาร์มง่ายกว่าของชิ้นอื่นครับ
Become one with the jungle.
combo กับ rune ที่ผมเอามาด้วย Little Temple
My ears are always ringing.
ก็จะ สู้เลนง่ายเลย บวกกับ 1-1 ด้วย
I've done things I'm not proud of.
ตอนนี้ป่าผมเดินเกมค่อนข้างดีครับ เก็บไบอาร์ได้ มาดิ เจอ Teemo attack speed ไป งงเลย ลากหรอ ไปไหนก่อน เป่า ต้นเกม Teemo 2 kill ครับ300 โก ส่วนนี้ผมอิ่มจัดแล้วก็ได้คลิปกองใหญ่ ไม่ต้องสืบว่าเกมนี้จะเป็นยังไงแค่นี้เลนผมก็ชนะแล้วครับเนี่ย
I settle my scores.
ชนะ2 kill เลนก็ชนะละ ถ้าป่าเขาไม่มาย้ำผมผมก็จะยืนเลนสบายมากเกมนี้ เราเซตมาตีวอร์ดผม
3, 4.
อะไรเนี่ย ตาบอดไปดิ ครึ่งหลอดครึ่งหลอด ป่ามา เรียบร้อยเซตอย่างนี้แพ้เลนยับ3ตัว900โกเน้นๆ
Nobody's innocent anymore.
แล้วกับคลิปกองใหญ่ แล้วคลิปเว็บล้นด้วย
Another mushroom, another victim.
200 โก ตอนนี้เซตเขากลับเข้าเลนมาละ มาเจอผมตอด ตาบอดไป ครึ่งหลอด
War didn't change me.
ครึ่งหลอดแต่เงินผมเยอะมากตอนนี้
I changed war.
น่าจะต้องกลับไปเอาของก่อน แล้วคือตอนนี้เซต ดันลึกจัด
Own this land.
ถ้าป่ามานะ มีเรื่อง อุ้ยป่าไม่มาครับแต่สโมเดอร์มาจังหวะนี้
Killer.
ตาบอดไป เอาโดนไคแบบนี้เซต กดโก้ใส่ เรียบร้อยยังไงก็ไม่รอดแบบนี้ nice nice teamwork teamwork ถือว่าเป็นงานนะ แบบนี้คือ ทีมเดินเกมเป็น แจ๋วเลยเขาก็เสียเซตเสีย wave ใหญ่จัดเสีย wave รถถังด้วย เขาจะฟื้นยังไงเสีย wave รถถังเนี่ย นึกภาพไม่ออกเลย เฮ้ยเซตเดือดเกินแฟดเข้าแฟดออกไง ให้มันได้แบบนี้ โดนผม ป้อมยิงป้อมยิง
A
ถอยตั้งหลักก่อนครับ
never leaves the jungle.
แค่เขาเข้าไม่ถึงตัวผมผมก็จะชนะเขาสบายสบาย ทำการไคไปก่อนตอนนี้ ผมนี่เก่งยืนหนึ่งเรื่องการไค ไม่ได้เซ็ต อะไรดึงอะไรก่อน ทีเดียวตาย ตายชัวร์เซ็ตอะ ไม่ตายวะ ไม่ตายแต่นิดนึง แต่ผมว่าเขาตายแล้วผมได้แน่ถ้าป่าไม่มานะถ้าป่ามาผมก็จะตายก่อน ถ้าป่าเขามา ถ้าเขาตายตอนนี้นะผมบอกเลยว่า เวฟใหญ่นี่แบบพลาดหมดอะ เอาดิ2 3 4ตาย เฮ้ยอะไรวะน่ะ what มึงยังอยู่อีกเหรอ โอ้โหไม่ตาย กลับก็ได้ ได้แล้วครับของชิ้นต่อไป รูนันฮอริเคน ไหนมาลองของชิ้นใหม่ ทดสอบประสิทธิภาพ เคลียร์คลิปไวมาก คือเซตแบบ เขาเข้าคลิปก็ไม่ได้ครับตอนนี้ ผมจะพยายามให้เขาเข้าคลิปนี่ไงเข้าคลิปก็เจ็บไปดิ ไค ไอ้น้องไม่รู้ซะแล้วพี่เมน NDC เมน NDC เก่าไง เกือบตายเมื่อกี้นี้ อุ้ยรักมาจุก เจอทีโมเอาเพมาดิ อุ้ยงี้ตีแล้ว อุ้ยสวย ทีโมเอาเพ เอาไม่ตาย สวยดิซิน เมื่อทีมผมเป็นงานจัดอะ เซน่าอันตีมาแล้วซินมาซ้อน สุดยอด แล้วตอนนี้ผมแบบเคลียร์เวฟไวจัด2 วิเคลียร์1 wave เซต ไม่กลับแล้วโดนได้เฮ้ย อุ้ยเดือด ใส่ผมก่อนเลยว่ะ ไม่เป็นไรเขาเสียคีปไป แต่ผมเสียเลือดเขาเสียคีป ถือว่าคุ้มอยู่ ไม่แย่เป็นการเทรดที่คุ้มครับวันนี้ ผมมาโซนแถวๆนี้ไปก่อนแล้วกันเผื่อปลาเขามาอีกรอบหนึ่ง มาลีซินมา จังหวะนี้ เคสโคตรตึงเลย เซตไม่รอดละ ตาย รอดวะ มันรอดวะทีม มันรอดวะเมื่อกี้เนี่ย แต่ไม่เป็นไร ป้อมมันไม่เหลือละ อะไรพวกมินเนี่ยนหน้าโง่ เอาใบอาเข้าแปลกๆตายหมดไป อะไร ไล่ออโต้ <laughs> ใบอาจนตาย สองป้อม700โกเน้นๆสองป้อม อุ้ยเกือบได้อีกป้อมหนึ่งเราได้ชนนะ เมื่อกี้700ก็บวกไปอีก3หรือ4วะ 1,200เอาอะไรอะ ต่อเรามาดิ เดือด ถอยดีกว่าถอยดีกว่า กลับไปเอาของก่อนครับตอนนี้ มาโซนมังกรก่อนครับจังหวะนี้ เลนบนไม่มีป้อมให้ดันละ พบศัตรูหนึ่งใน ทำการเก็บจะเก็บเป้าหมายเฮ้ย เกือบตาย ตีรักไป มาดิ เดือดแค่นี้ก็เดือดได้ มา สยากเก็บไปละ ตาบอดไป double kill ไป ลงมาหนึ่งไฟ double kill อะ กด auto เท่านั้น ได้มังกรด้วยแจ๋ว25 บาท อีกตัวอีกตัว มา มาดิมาดิ จุกหลบจุกหลบ
Got teeth? You got a weapon.
19 นาทีแล้วครับตอนนี้
Time for the long nap.
ผมจะพยายามดันเลน ครับฟ้าไม่ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ของผมจะนำเขาแล้วเขาจะสู้ผมไม่ได้ แล้วไม่มีใครสามารถหนึ่งหนึ่งผมได้ไง เฮ้ย วิ่งดิ จุก รอดรอดแล้ว เฮ้ยมาแอบเดือดเลยตรงนี้ แอบแซบมาตรงนี้เฉย สวย สวยเซน่า ตาบอดไปดิ อ๋อมันจะหาไม่แรง Teemo สายนี้แรงจัดนะบอกเลย สาย Attack Speed Teemo แรงที่ auto นี่แหละ เผา damage เผาอะไรกัน เน้น auto Attack รู้จักเปล่า ตาย สวย แจ๋วทีมผมมาจัด ทีมผมยังมา
Tall folk don't last long round here. I settle my score.
น่าจะได้มังกรฟรีครับจังหวะนี้ ทีมเขาเข้ามาน่าจะตายหมด ผมโซนเหตุไว้ก่อนแล้วกัน เผื่อมา อุ้ยเกือบ มาต่อมาต่อ
Pieces of fairy tale.
อันติสโมเลอร์ เปิดไฟแต่ไม่มีใครมาเลย เอาไบอาร์ ไบอาร์หรอ เรียบร้อย1คิว1คิว เวลาคัน ไปไหนก่อน ไปไหนก่อน คนหนีเข้าบ้านวะ อุ้ยรอพี่ด้วยน้อง ไอโมมาแล้ว เดือด วิซย่า ตี ออโต้ออโต้ตีตาบอดตี easy win easy kill ทีมมาจัดตัน
Toward
เปิดบาลอน แบบไม่เกรงกลัวใครทั้งนั้น ป่าเข้ามาก็ไม่ต้องกลัวโดนลัดเพราะโดนลัดยังไงก็ชนะ ขิงจัด วิราคันมา เห็นแล้วหนึ่งตัว เห็นแล้วหนึ่งตัว มาจังหวะนี้ เฮ้ย